นะคะแอลอยู่ที่ SDR Clinic นะคะ ก็คือวันนี้ที่เราจะมาทำเนี่ยจะเป็นทำการการเลเซอร์ขนขานะคะ เพราะว่าโดยปกติแล้วอะคือแอลอะจะไปแว็กซ์มาตลอดใช่ไหมแล้วทีเนี้ยมันก็จะแบบเป็นขนคุดแล้วก็คัน
ซึ่งณตรงนี้นะคะเพื่อนหลายๆคนเนี่ยก็เชียร์ให้มาเลเซอร์ค่ะวันนี้ก็เลยมาเดี๋ยวจะ insert ให้ดูอีกทีนะคะว่าการแว็กซ์เนี่ยก็คือแบบอืมคือขนมันคุดมากจริงๆค่ะแล้วก็เป็นอย่างนี้เลยนะคะซึ่งในการทำนะคะก็มีการยิง burn ขนให้เอาด้วยก่อนที่จะเริ่มเลเซอร์ยิงแบบเข้าไปจนถึงชั้นใต้ผิวหนังนะคะ และพอเริ่มทำนะคะ ก็จะบอกว่ามันไม่ได้เจ็บเลยค่ะ คือมันสบายมากไม่ได้แบบเหมือนแบบหนังกระติกยิงอย่างที่คิดไว้ พอทำขาหน้าเสร็จนะคะเราก็พลิกกลับตัวแล้วก็มาทำด้านหลังค่ะระหว่างทำมันก็จะเย็นๆสบายๆนะคะ ชิลมากและนี่นะคะจะเป็นขาแอลหลังจากทำเสร็จทันที ซึ่งณตอนนี้นะคะผ่านมา week หนึ่งแล้วก็คือขนนะมันหลุดเองค่ะ หลังจากทำนะคะเขาจะมีบอกข้อแบบที่เราควรจะ concern ไว้อย่างเช่นห้ามอาบน้ำอุ่นหรือว่า สามถึงห้า วันเนี่ยห้ามทาแบบกรดผลไม้หรือว่าครีมเร่งขาวต่างๆนะคะ
ทุกคน